ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หากพบผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน จะช่วยเหลืออย่างไรให้ถูกต้อง ไปชมการสาธิตวิธีการทำ CPR โดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ป่วยมีภาวะหัวใจหยุดเต้น และต้องให้ความช่วยเหลืออย่างไรคะ
ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นจะมีภาวะหมดสติและไม่หายใจ ให้ท่านลองทำการปลุกเรียกผู้ป่วยโดยการตบบ่าแรงๆสองข้าง พร้อมกับสังเกตการหายใจ หากผู้ป่วยไม่ตอบสนองและไม่หายใจ ให้ท่านตะโกนขอความช่วยเหลือ รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า และท่านจะได้รับคำแนะนำให้ทำการ CPR ต่อไปครับ
การทำ CPR คืออะไรคะ
การทำ CPR หรือที่ทั่วไปเรียกกันว่าการปั๊มหัวใจ คือการกดหน้าอกเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญได้แก่หัวใจและสมอง ภายใน สี่ นาทีหลังจากหัวใจหยุดเต้น สมองจะเริ่มตาย และหลังจาก แปด นาทีหากไม่ได้รับการปั๊มหัวใจ โอกาสการรอดชีวิตของคนไข้แทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการทำ CPR ระหว่างรอรถพยาบาล จึงเป็นทางเดียวที่จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วย ในปัจจุบันนี้โดยทั่วไป เราแนะนำให้ทำการกดหน้าอกเพียงอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องช่วยหายใจเหมือนในอดีตแล้วครับ
อยากให้คุณหมอช่วยสาธิตวิธีการทำ CPR ว่าต้องทำอย่างไรคะ
เมื่อพบผู้ป่วยหมดสติ ให้ท่านใช้มือสองข้างตบไปที่บ่าสองข้างของผู้ป่วยแรงๆ เพื่อปลุกเรียก คุณครับ คุณครับ และสังเกตการหายใจ ผู้ป่วยไม่มีสติและไม่หายใจ ให้ท่านทำการโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือ และท่านจะได้รับคำแนะนำให้ทำการปั๊มหัวใจ ให้ท่านทำการเปิดเสื้อของผู้ป่วยออก เอามือขวาส้นมือวางบริเวณกึ่งกลางกระดูกหน้าอก มือซ้ายวางทับ แขนเหยียดตรง และทำการกดหน้าอกลงไปให้ลึกที่สุด เป็นจังหวะดังแสดง กดและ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 กด โดยท่านจะต้องกดหน้าอกจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง หรือคนไข้กลับมามีสติครับ นอกจากนี้ถ้ามีเครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ที่จะช่วยวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ และทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อช็อกหัวใจในรายที่เหมาะสม จะยิ่งสามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากขึ้นอีกครับ
ปัจจุบันมีการติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ในพื้นที่สาธารณะกันแล้ว สัปดาห์หน้ามาติดตามชมวิธีการใช้เครื่อง เอ อี ดี แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน